มื้อสะดวกเจ๊ปานก็เสร็จแล้ว ได้น้ำถั่วสูตรเข้มข้น มีเพื่อนๆสอบถามมาว่าถ้าจะทำน้ำถั่วห้าสีเนี่ยทำยังไงนะคะ เจ๊ปานก็เลยจะทำแบบง่ายๆ วันนี้เจ๊ปานทำแบบเอ่อสองถ้วยตวงอันนี้นะคะ ก็ประมาณ สี่สิบ กรัม มีถั่วอยู่ห้าชนิดค่ะ โดยทั่วๆไปเนี่ยต้องเอาถั่วไปแช่น้ำให้บานก่อนสักหนึ่งคืนนะคะ แต่เจ๊ปานเนี่ยใช้วิธีแค่ล้างน้ำทำความสะอาดเอาฝุ่นผงออกนะคะ ล้างน้ำทำความสะอาดเสร็จแล้วก็เอามาใส่เครื่องบดตัวนี้ค่ะ เครื่องปั่นบดต้มตัวช่วยเจ๊ปานเลย ใส่น้ำอยู่ที่ หกร้อย มิลลิลิตรนะคะ ตามระดับน้ำที่เขาให้มาความร้อนประมาณนี้ ปิดฝาครอบที่เขาให้มาหน่อยนะคะ ป้องกันเสียงรบกวนรบกวนคนอื่นเขา เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เจ๊ปานก็ไปที่เมนูคำสั่งที่จะทำให้ถั่วเนี่ยสุกนุ่มละเอียดเนียนปั่นในเครื่องนี้เลยค่ะ เครื่องปั่นตัวนี้สะดวกมากเลยค่ะเพื่อนๆ อุณหภูมิเนี่ยเขาจะร้อนสูงขึ้นเรื่อยๆ และในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็จะปั่นตัวเองจนถั่วเนี่ยสุกเนียน เราไม่ต้องแยกกากเลยค่ะ ได้น้ำถั่วที่อร่อยมาก โอ้โห เสร็จแล้ว อื้อหือ หอมมาก มื้อสะดวกเจ๊ปานก็เสร็จแล้ว ได้น้ำถั่วสูตรเข้มข้น จะใส่น้ำตาลหรือว่าน้ำผึ้ง หรือเพิ่มความหวานเนี่ย อันนี้คือใส่ข้างนอกก็ได้นะคะ เข้มข้นมาก น้ำถั่วห้าสี มื้อสะดวก มื้อเร่งด่วน มื้อเช้าหรือว่ามื้อท้องว่างนะคะ เจ๊ปานก็ทำน้ำถั่วสูตรนี้ง่ายๆเลย แค่ใช้เครื่องนี้ สิบสี่ นาที ปั่นจนถั่วละเอียด ไม่จำเป็นต้องเอาถั่วไปแช่น้ำด้วยนะคะ ถั่วแข็งๆมาจากถุงเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวรายละเอียดเจ๊ปานจะใส่ไว้ในพิกัดในคอมเมนต์ให้นะคะว่าเครื่องนี้มายังไงไปยังไงนะคะ เวลาทานจะเติมนมข้น เติมน้ำตาลหรือว่าน้ำผึ้ง หรือว่าทานแบบจืดๆแบบนี้แล้วแต่สะดวกเลยนะคะ วันนี้เจ๊ปานจะทำน้ำนมข้าวโอ๊ตนะคะ โดยใช้เม็ดข้าวโอ๊ตแบบดิบแบบนี้นะคะ ในถ้วยนี้ก็ประมาณ ยี่สิบ กรัม ใส่ลงไปในเครื่องบดเลย เป็นน้ำนมสูตรแบบว่าเป็นน้ำได้เลยไม่ต้องแยกกาก เจ๊ปานก็จะใช้น้ำอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย มิลลิลิตรนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ปิดฝาเรียบร้อยแล้วไปที่เมนูใช้คำสั่งที่เรียกว่าซอยมิ้วนะคะ เราก็จะตั้งเวลาไว้ สิบสอง นาที เครื่องเขาก็จะเริ่มทำงานร้อนขึ้นเรื่อยๆค่ะ เขาก็จะมีตัวครอบปิดเสียงตรงนี้นะคะ กันเสียงรบกวนคนอื่น พอถึงความร้อนที่เขากำหนดเขาก็จะเริ่มปั่นตัวเองนะคะ ตอนนี้เขาก็ความร้อนนี่แบบร้อยองศาแล้วค่ะ โอ้ย เสร็จแล้วเร็วมากเลย แป๊บเดียวเราก็ได้ทานน้ำนมข้าวโอ๊ตร้อนๆ สูตรเข้มข้น โอ้โห ร้อนๆเลยค่ะเพื่อนๆ เวลาทานจะเติมนมข้น เติมน้ำตาลหรือว่าน้ำผึ้ง หรือว่าทานแบบจืดๆแบบนี้แล้วแต่สะดวกเลยนะคะ รับรองว่าเข้มข้นอร่อยมากๆ เครื่องเขาทั้งบดทั้งต้มปั่น โอ้โห คือแบบว่าเนื้อข้าวโอ๊ตเนี่ยมันละลายเป็นน้ำเลยค่ะ เจ๊ปานก็จะได้คุณภาพของเนื้อข้าวโอ๊ตแบบเต็มๆเลยนะคะ เครื่องนี้สามารถเอาไว้ทำน้ำเต้าหู้ เอาไว้ทำน้ำข้าวโพด น้ำฟักทอง ซุป ซุปผัก ขนม ผลไม้ปั่น ได้สารพัดเลยค่ะ แค่เครื่องนี้เครื่องเดียว แล้วเขาก็ทำความสะอาดล้างตัวเองด้วยนะคะ โดยไม่ต้องเอาเครื่องยกไปล้างให้เครื่องเขาเสียข้างล่างเป็นมอเตอร์นะคะ อันนี้เจ๊ปานก็จะต้องเอาไปเสิร์ฟข้างในบ้านละ ร้อนมากๆ มื้อเช้าหรือมื้อเย็น มื้อสะดวก อันนี้คือถ้าใส่ไข่ลงไปนี่สุกเลยนะคะ เพราะว่าความร้อนนี่แบบร้อยองศาเลยค่ะ ส่วนที่เหลือเนี่ยเก็บใส่ขวดแล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นทานได้เลย ใครอยากได้เครื่องอัจฉริยะ เครื่องทั้งปั่นทั้งบด ทั้ง เอ่อ เอามาต้มให้สุกภายในเครื่องเดียวจบเนี่ย เดี๋ยวเจ๊ปานใส่รายละเอียดไว้ข้างล่างนะคะ และเขาก็มีคำสั่งล้างเครื่องด้วยนะคะ เราก็ไปที่คำสั่งคลีนเลย เดี๋ยวเขาก็จะล้างตัวเอง และวิธีการล้างของเขานะคะ ความร้อนเขาก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆจนถึงร้อยองศา แล้วเขาก็จะปั่นตัวเองให้สะอาด เราไม่ต้องเสียเวลาไปล้างเองเลยค่ะ อันนี้แบบฆ่าเชื้อทำความสะอาดแน่นอนค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็เทน้ำทิ้งเลยนะคะ แล้วก็หาผ้าสะอาดเช็ดให้เรียบร้อย